ผลงานล่าสุด
ละครครับ
เสียงเขาดูอาจจะดูหล่อมากอะมีแฟนยังคะ
ไม่มีครับโสดครับ
จีบได้ไหมคะ
ก็เอ็มมีผัวแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเอ็มไม่ติดค่ะ
เอ็มไม่ติดแต่ว่าผมติดนะครับ
กันเฉยๆไง <laughs> เคยร่วมงานกับเอ็มไหมคะ
เคยเขาได้ร่วมแต่ไม่อยากร่วมครับ
มันอดใจไม่ไหวกลัวจะแข่งระหว่างทำรายการเหรอคะ หมายถึงกู คุณมีความคิดเห็นยังไงกับ LGBT คะ
น่ารักดีครับเป็นสังคมที่น่ารักครับ
ถือว่าน่ารักใช่ไหม
ถือว่าน่ารักนะ
อยากคนน่ารักไหม คิดว่าตัวเองเป็นคนใหญ่ไหมคะ
44
44เล็กมาก
ก็ประมาณ60 62อะไรประมาณเท่านี้ครับ
หมา ถ้า60กว่าวันเดียวไม่ได้เก็บไว้อาทิตย์หน้าด้วย